สวัสดีท่านผู้ชม เราก็จะเดินทาง นะไป กุสุมานก่อนนะทุกท่านไปซื้อของ นะครับตามที่ผู้ใหญ่ใจดีท่านนะเมตตานะครับครอบครัวของลุงศาสตร์นะ อ่า <coughs> เดินทางนะทุกท่าน ไปกุสุมานนะครับ นี่เอาพริกไปด้วยนะทุกท่าน เนี่ยเราเอาพริกเอาอะไรไปด้วยนะครับ เอาไปแบ่งเพื่อนเอา คนละครึ่ง กิโลครึ่งนะท่านทั้งหมด นะครับ ในตลาดเนี่ยถุงเนี่ย ปกติร้อยห้าสิบบาทใช่ไหม มันน่าจะต้องมีสองร้อยกว่าแน่นอน สองร้อยสามร้อยเนี่ยถุงหนึ่งเนี่ย อันนี้ซื้อซื้อกับเจ้าของสวนเองมันก็เลยถูก ผ่านพ่อค้าคนกลางก็ยังว่าแหละแพงหมดทุกอย่าง <coughs> ลง ลง ลงเอ้ย ลง
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ไปนะกะกะ
ต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เข้าใจไหม
บา
หนูไม่ได้ไปนะกะกะ
อะไรมันไม่ได้ เข้าบ้าน เดี๋ยวอยู่บ้านไปเอา
หนูจะไปไหนนะ ไม่ได้ไปไม่ได้ไปหมานะหยุด ไม่ต้องไปอยู่บ้านเฝ้าบ้านเข้าใจหรือเปล่า ไม่ต้องไป หมาอยากไปด้วย ไม่ต้องไป หยุด
เองเป็นบ้า
อ่ะเราก็วิ่งไปกุสุมานนะทุกท่าน ไปซื้อสิ่งของตามที่ผู้ใหญ่ใจดี มอบหมายให้ไปซื้อนะทุกท่าน นะอนุโมทนาสาธุด้วยนะฮะ ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะคงจะแบบ ได้บุญเยอะอะนะพี่น้องเอ้ย มอบอุปกรณ์ทำครัว นะครับ ซึ่งจริงๆเพิ่นก็เฮ็ดตามมีตามเกิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ตามมีตามเกิด ผงชูรสไม่มีเพิ่นก็ไม่กิน ถ้ามีมันก็จะดี
ไอ้
เงินแกไม่มีพ่อบาทนะทุกท่าน เออแกไม่มีเงินสักบาทเลย
เขาอยู่แบบไหนแล้ว
เขาอยู่จนชินแล้วมั้งเนาะ ชีวิต
ถ้าเป็นเราอยู่ได้ไหมเราอยู่ได้
ชีวิตที่ไม่มีเงินมันอยู่ไม่ได้หรอกเรา มันต้องกินต้องใช้ แต่ของเขาไม่มีเงินอยู่ได้ เออ ไม่มีเงินไม่มี
ขนาดไอ้ตาอ้วนมันไม่มีเงินมันก็ยังอยู่ได้เลย
อยู่ได้ไม่ต้องไม่ต้องกินอะไร
ไม่เห็นมันมีมันมีเงินที่ไหนมันไม่เคยมีเงินเลยมันก็อยู่ของมันแบบนั้นอ่ะ
น่าจะตีลังกาแล้วนะ
อะไรเหรอ
เหมาะกาน้ำร้อนนะ
ไม่ตี
ข้าวก็จะสุกพายุก็ยังไม่จบ ปกติเวลานี้นี่มันต้อง ฝนมันต้องเริ่มหมดแล้วนะ เพราะว่าเขาเขาจะเกี่ยวข้าวกันแล้ว นี่ดูดิทุกท่านข้าว
ข้าวเจ้าเขาเกี่ยวเขาขายเลย
นี่ดูข้าวพี่น้องก็ออกรวงกันแบบ น่าจะได้เกี่ยวเร็วๆนี้แล้วล่ะ โอ้น้ำเพียบเลย ดูน้ำเต็มนะท่าน เต็มลำห้วย นะฮะนี่ก็ พามาทางลัดนะทุกท่าน โอ้ดูดิน้ำตรงนี้มาเพียบเลย น้ำท่วมข้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ดูระบายแทบไม่ทันน้ำ นี่น้ำตรงนี้ท่วมข้าวตลอด
ทุกปีไม่ท่วม
ข้าวตัวนี้มันต้องปลูกข้าว ข้าวอย่างอื่นที่มันเร็วกว่านี้
ข้าวอะไรเร็ว
อ้าวโน่นไง ข้าวเจ้าไง ปลูกข้าวเจ้าปันนี้ต้นมันโตแล้ว โอ้
ทำให้ข้าวเขาออกแล้ว มันจะพอเกี่ยวแล้ว
เฮ้ยปลาเฮ้ย
ปลามาจากไหน
เมื่อกี้เนี่ยปลาตรงนั้นนะเห็นตัวมันเลยเมื่อกี้นี่
ปลาอยู่ โอ้ย ไม่อยู่เลยแบบนี้นะ
โอ้ฝนตกปลา ได้อยู่บ่ ชาวบ้านตกปลาอยู่ตรงน้ำไหล ตกเอาปลากด โอ้น้ำมวลน้ำมหาศาล โอ้มีปลาด้วย
ปลาของเขา
ดู ปลาสองตัวทุกท่าน ดูชาวบ้านตกปลาอยู่ตรงโน้น น้ำไหลเชี่ยวเลยทุกท่าน นะไปเดินทางต่อ ชาวบ้านตกปลาสองคนอยู่ตรงโน้น ไอ้กระป๋องนั้นลอยน้ำแล้วนะกระป๋องน้ำนะ โอเคเดินทางต่อสวัสดีครับผม